อัดยังวะ one two three ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง FillTER TH กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับ พอดีว่า Free Fire เนี่ยได้ทำการ X กับ Venom นะครับทุกคน อ่าแล้วทีนี้นะครับ Free Fire เนี่ยได้ทำการ X Venom แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีของฟรีแน่นอนใช่ไหมล่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เข้าไปที่กิจกรรมนะครับ เอฟ เอฟ Max นะครับผม อ่ามาดูของฟรีอย่างแรกเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโทเค็นนะครับ ได้วันละสี่โทเค็นนะครับนะ สามารถนำไปแลกชุดได้นะครับนะ นี่นะครับนะ ได้วันละสี่โทเค็นก็จะได้เป็นชุด อ่า เซตอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ แพ็ค วี อาร์ Venom สตีสตีวาโวเชียอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับนะ เออ อะไรเนี่ย อ๋อ อ่านได้แล้ว อ่า เวน เอ่อ วี อาร์ Venom Street Streetwear เหรอ เออ น่าจะใช่นะ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับน้องๆ คือเท่จัดเลยนะครับ ชุดนี้ ผมชอบ เอ้ย ผมชอบไอ้เสื้อกับไอ้นี่มันเนี่ย อะไรวะ แมส แล้วก็ทรงผมอะ โคตรเท่เลยอะครับทุกคน ชุดอะ แต่รองเท้าอะ มันไอ้นี่ไปหน่อย มันใหญ่ไปนิดนึง อืม แล้วรองเท้าเล็กๆก็ ก็จะสวยอะนะ อืม แล้วก็จะเป็นกล่องศพนะครับนะ นี่ก็จะเป็นเวนอมเลยนะครับ นี่เป็นรูปของเวนอมเลย ตรงนี้ก็จะมีเงาดำๆอยู่บนกล่องศพนะครับผม อ่า ต่อมาไหนเอ่ย นี่หมวก หมวกเวนอมนะครับทุกคน นี่นะครับ เป็นหมวกกันน็อกนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น skin หมวกหรือเปล่านะครับทุกคนนะ เป็นหมวกเวนอมนะครับนะ นะ อันนี้เป็นหมวกเวนอมนะครับทุกคน โคตรจะเท่เลยอะครับ อืม หมวกเวนอมยัดแค่ ซ่อนหมวกด้วยนะครับนะ ซ่อนหมวกด้วยนะ อ่า ซ่อนหมวกด้วย อ่า ไหนอีกเอ่ย นี่ก็จะมีจิตวิญญาณแห่งเวนอม อ๋อ น่าจะเป็นของฟรีทั้งหมดนะครับนะ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น อ่า skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับนะ แต่ไม่รู้ว่าเข้าหรือยัง อ่ะ เขาบอกว่ามันมาที่วันที่สิบ วันนี้วันที่สิบสะ อ่า สิบสองแล้วนะ ยังไม่เห็นมีเลยนะครับนะ ไม่รู้ว่าเข้ายังไงนะ เดี๋ยวลองกดเข้าไป อ่า กดไม่ได้นะครับนะ ในหน้านี้ก็ไม่มีนะครับนะ เออผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับทุกคนนะ เอออันนี้อะไร อ๋อ Free Fire X Venom ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูก่อน Free Fire X Venom นะครับนะ โหไลน์เข้าสักที อ๋อ นี่ไง เข้าไปเลย กิจกรรมมอไซค์นี่ไง อย่าบอกนะว่าใช้เพชรอ่ะ น่าจะใช้เพชรหรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวดูก่อน เอ่อ Free Fire X Venom เหรอ รางวัลของรางวัลตามนี้เลย โอ้โห กำจัดบอส อ๋อ นี่ไง ทุกคนเป็นกิจกรรมของฟรีนะครับนะ อ่า รับไปเลยนะ เล่นหนึ่งเกม เล่นห้าเกม ว้าว อ่า นี่นะครับ ภารกิจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รายสัป รายวันนะครับนะ เนาะ โอเค ว้าย เดี๋ยวปิดเสียงไลน์แป๊บหนึ่งนะครับน้องๆ โอ้โห โอเค เปิดห้ามรบกวนละ โอเคนะครับ ต่อกันเลยนะครับนะ ก็จะเป็นภารกิจให้ทำนะครับนะ ภารกิจให้ทำนะครับทุกคนนะ เป็นภารกิจให้ทำเล่นห้าเกมนะครับ ได้อันนี้สิบสี่อันนะครับนะ สังหารสองคน สิบสองคน ก็จะได้อันนี้มาสองอันนะครับผม อ่ะ ต่อมาภารกิจรายสัปดาห์นะครับ นี่นะครับ สังหารศัตรูสามสิบคนนะครับ อ่า อันนี้ผมทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับนะ อ่า โอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับนะ สำหรับไอ้นี่นะ ก็จะมีเล่นกับเพื่อน แปด เกม ล็อกอิน ห้า วัน เอาชีวิตรอดในเกม หนึ่งร้อย นาทีนะครับนะ โอเค แล้วก็เล่นก็เล่น สิบห้า ตานะครับนะ ส่งคำชวน อ่า อันนี้ไม่เป็นไร อ่า แล้วกำจัดบอสล่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามี เอ่อ เฮ้ย มันมีฟรีด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรากดฟรีไปดีกว่า ครับ ได้อะไรเอ่ย กำจัดบอสเหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ เลือดก็จะลดไปเรื่อยๆหรือเปล่า นะ อ๋อ เลือดมันจะลดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อ๋อ คือกำจัดบอส อันนี้คือเลือดมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับนะ โอ้โห ลดทีละสองแล้ว คือมันจะลดอยู่อย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับนะน้องๆ อืม มันก็จะลดอยู่อย่างเงี้ย หนึ่งชั่วโมงอะ กดฟรีไป โอ้โห สิบสอง โอ้ สองครั้ง อ๋อ สอง สองครั้งแล้วก็ลดทีละสิบหก ก็คือ นี่ประมาณนี้นะครับนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวถ้า ไม่รู้ว่ารางวัลได้อะไรนะ อ๋อ มอไซค์ลืม <laughs> รางวัลได้มอไซค์ ก็คือระดับนี้แค่ระดับหนึ่งนะครับทุกคน เออ เดี๋ยวผมจะพยายามทำภารกิจภารกิจให้ครบนะครับนะ <laughs> ภารกิจภารกิจ <laughs> อะไรไม่รู้ โอเค อันนี้เป็น skin มอไซค์ มีอะไรอีกหรือเปล่า อ่า ไหนว่า เห็นมันมีอีกอันนึงนะ ไหนเอ่ย แป๊บนึงนะ อ่า แป๊บนึงเห็นเหมือนเห็น อยู่ นี่นะครับทุกคน อ่า นี่นะครับทุกคน เอฟ เอฟ Pro League Season ห้า นะครับ แจกของฟรีนะครับทุกคน สุดยอด แล้วก็จะมีไอเทมเด็ดเจ็ดวันเจ็ด อะไรเนี่ย ไอเทมเด็ดเจ็ดวัน เจ็ดไอเทมฟรีนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมมาเลยนะครับนะ ต่อมานะครับนะ เล่นครบ จบแจกนะครับนะ เพียงเข้าเกมตอบคำถามทำภารกิจนะครับนะ ก็จะได้รับของรางวัลตามนี้ไปเลยนะครับนะทุกคน นะ ต่อมาควงสหาย บูแหลก แบกไอเทมฟรี อ่า อันนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เอ้ย ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด นะครับนะ ต่อมานะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ นะ ดูได้ที่ช่อง YouTube Garena Free Fire Thailand นะครับนะ เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ ก็คือบ่ายหนึ่งนั่นเองนะครับ ดูไลฟ์สดพร้อมกันยกเซิร์ฟ ฟรียกเซิร์ฟนะครับทุกคน ดูครบ หนึ่งแสน คนเนี่ย ได้เป็น บัตรคูปอง Diamond Royale สามใบนะครับ ต่อมาโอ้ย กดผิด ต่อมานะครับ ดูครบ สองแสน คนได้เป็นชุดผู้หญิงตัวนี้ไปเลยนะครับนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นปืนอักโมโคนะครับนะ ก็ดูครบ สามแสน คนได้รับไปเลยนะครับนะ โอ้โห แจกหนักจริงๆนะครับ ต่อมานะครับ นี่นะครับ ควงบูแหลกอะไรนี่นะครับนะ ก็คือกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับนะ ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับนะ เล่นกับเพื่อน ให้ได้ เอ่อ ยี่สิบตานะครับ ก็จะได้ของรางวัลครบทุกอย่างเลยนะครับ ทุกคนนะ ว้าว สุดยอดมากเลยนะครับ ทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวกิจกรรมนะครับ แจกหนักมากนะครับนะ โอ้โห ให้บอกสายฟรีเกมนี้อยู่ไม่ได้ไม่จริงนะครับ กูไม่ได้เติมเลยนะครับนะ เออ skin ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skin ฟรีนะครับนะ เออ แต่เพชรนี่ผมสมัครสมาชิกเอานะครับนะ โอเค ไปเลยเสียกินสุดยอด บ๊ายบายครับทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าอยากพลาดข่าวสารดีๆจะถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากช่องผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วกดไลค์นะครับ กดติด